สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาหว่านข้าวมะลินะครับ เห็นไหมครับว่าแถวบ้านผมนี่เพิ่งจะเริ่มหว่าน ดูลักษณะดินมันเปียกครับขี้ไถมันก็เลยก้อนใหญ่ครับก็หว่านกันแบบนี้แหละนะครับเนี่ย และเนี่ย คือเหตุผลที่ผมบอกไงครับว่าหลังจากที่เราหว่านแห้งไปแล้วปั่นกบปุ๊บเนี่ย หญ้าที่ขึ้นเนี่ย มันจะไม่ตายนะครับ เพราะว่าเราปั่นหญ้าไม่ตายเราก็ต้องฉีดยาคุมฆ่าก็คือออกซาไดอะซอนบวกกับ กูโฟซิเนตนะครับ หลังจากที่เราปั่นกบนะครับ หรือว่าหว่านแห้ง อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำนะครับ ก็ดูแปลงนี้นะครับ ดูลักษณะขี้ไถ สวยงามนะครับ ขี้ไถใหญ่แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้มันมียาคุมยาฆ่าหญ้านะครับสูตรแบบนี้มันเก็บได้หมดแหละครับ เดี๋ยวนี้ยังไงก็ได้กิน อันนี้ก็คือ กึ่งน้ำนะครับ กึ่งน้ำกึ่งเปียกนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องหว่านบนไปก่อน หว่านบนเสร็จก็เดี๋ยวเราก็ปั่นกบแล้วเราก็มาหว่านข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือหว่านสองชั้นนะครับ หว่านน้ำแล้วก็หว่านบน ไปเดี๋ยวผมไปต่อแปลงนู้นนะครับ วันนี้ก็ หลายไร่นะครับ อันนี้ก็คือมาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็หว่านเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแปลงนาที่เรามาหว่านข้าวนะครับ แล้วเราก็จะปั่นกบ เห็นไหมครับว่าปีนี้ฝนมันดีทำยากนะครับ ถึงคุณจะหว่านแห้ง มันก็ต้องมีหญ้านะครับ เมื่อมันมีหญ้า คุณจะจัดการยังไง อย่างแรกเราฉีดยาล้างแปลงไปแล้วแล้วเราก็ไถกบใช่ไหมครับ แต่แปลงเนี้ยเขาไม่ได้ฉีดยาล้างแปลงหญ้าก็จะเยอะนะครับ เมื่อหญ้าเยอะ ถ้าเราไม่ได้ทำการล้างแปลงและทำการไถกบไว้แบบนี้หญ้าก็จะขึ้นแบบนี้ หลังจากหญ้ามันขึ้นแบบนี้ คุณหว่านข้าวลงไปแล้วคุณก็ปั่นกบ หรือง่ายๆว่าปั่นแห้งนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเม็ดข้าวที่เราหว่านลงไปนะครับ นี่แดงเถือกนะครับ ก็หว่านลงไปแล้วเดี๋ยวเราปั่นกบ ปั่นกบปุ๊บหญ้ามันก็ไม่ตายนะครับหญ้ามันก็ยังโดเดได้อยู่ใช่ไหมล่ะครับ เราก็ถึงได้บอกว่าหลังจากหว่านเสร็จ ให้ฉีดออกซาไดอะซอนบวกกลูโฟซิเนตถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ หญ้าแดกนาครับ และคุณทำต้นปีหญ้าจะดุนะครับ เพราะว่าหญ้ายังไม่ออกดอกแก่นะครับ ฉะนั้นมันจะขึ้นหลายกระทอกนะครับหญ้าแล้วข้าวจะโตไม่ทัน ไปเดี๋ยวผมไปต่ออีกแปลงนึงนะครับ วันนี้ก็ 30-40 ไร่นะครับ ไป
ก็มาต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลง การหว่านแบบ น้ำตมไม่งอกนะครับ อันนี้นะครับเรียกหว่านน้ำตมไม่งอกก็คือ แช่ข้าว แค่แป๊บเดียวนะครับ หรือว่าแช่ข้าวให้มันหมาดเราจะหว่านบนเลนตมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แบบที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนไอ้ที่มันแห้งๆเนี่ยเห็นไหมครับว่าไอ้ที่แห้งขวามือเนี่ย ไอ้แบบเนี้ยเราก็เอาข้าวที่เขาแช่นี่แหละครับ เอามาหว่าน บนไอ้ที่แห้งก่อนนะครับหว่านบนเสร็จปุ๊บเราก็ ทำการหว่าน ทับอีกทีหนึ่งหลังจากเขาปั่นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ ข้าวที่เรามาหว่านนะครับ เดี๋ยวกำลังแกะให้ดูนะครับ เป็นข้าวแช่น้ำนะครับ แช่น้ำ ชั่วโมง1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอให้มันหมาดน้ำนะครับ เพื่อให้มันหว่านออกนี่ก็คือลักษณะ มะลิ105นะครับ นี่ นะครับ
นี่ข้าวแช่2 ชั่วโมงชั่วโมง 2ชั่วโมงเนี่ย
เห็นไหมครับว่ามันจะหมาดๆไม่ติดมือก็หว่านได้สวยงาม
แจ้วนี่สวยจัด
นะครับ ก็หว่าน พรมๆไปเลยนะครับ ตรงไหนที่แห้งก็หว่านบนแล้วปั่นกบเนี่ยไอ้ที่แห้งแบบเนี้ยหว่านบนแล้วปั่นกบ ไอ้ที่น้ำ ก็หว่านบนหลังปั่นนะครับ ก็คือปั่น ให้เป็นตมเป็นเลนก่อน แล้วเราก็ไปหว่านข้างบน ส่วนไอ้ที่แห้งเราก็หว่านเสร็จให้เขาปั่นกบ โอเคนะครับ ก็เผื่อไม่เข้าใจนะครับ ก็เนี่ยอย่างขี้ไถที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยเราก็หว่านแห้งข้างบนไปแล้วก็ปั่นกบนะครับ แล้วไอ้ที่เปียกน้ำก็ให้เขาปั่นก่อน แล้วค่อยหว่านบนอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าหว่านตามตูดรถปั่นเนี่ยนะครับ คือลักษณะเมล็ดข้าวที่เราหว่านไปแล้ว เที่ยวแรกแล้วให้เขาปั่นกบนะครับ ก็ตาม step นี้เลยนะครับ เนี่ยแบบที่ผมอธิบายอยู่เนี่ย ก็เป็นแนวทางดีๆนะครับ ที่อยากแนะนำเพราะส่วนใหญ่ผมก็แนะนำทุกท่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนรับจ้างหว่าน ผมก็จะแนะนำว่า ดินแห้งก็หว่านแบบนี้นะ แล้วไอ้ดินเปียกก็หว่านแบบนี้ ผมก็จะแนะนำแบบนี้นะครับ ทุกเจ้า ก็เดี๋ยวนี้ใช้ step นี้หมดนะครับ แล้วส่วนยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาล้างแปลงเดี๋ยวนี้ก็ฉีดยาล้างแปลงทุกเจ้าแล้วนะครับ ก็แปลว่าสิ่งที่ผมได้ทำคลิปหรือ อธิบายให้ทุกท่านฟังเนี่ย ผมว่ามัน น่าจะได้เข้าใจแล้วก็แพร่หลายไปหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมก็ดีใจนะ เพราะว่าจะได้เห็นข้าวที่ดีแล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ
ไอ้ที่แห้งๆแบบนี้เราก็หว่านพรมบนไปก่อนนะครับ เนี่ย ไอ้ดินแห้งๆเนี้ยเราก็หว่านพรมบนไปนะครับ แล้วไอ้ดินแฉะๆแบบเนี้ย เราก็ หว่านพรมบนไปก่อนนะครับ แล้วก็ปั่นกบแล้วเราก็หว่านบนอีกทีตอนที่มันเป็นน้ำตมนะครับ เป็นเลนอย่างเงี้ย ก็เป็นมะลินะครับ
ก็มาต่อแปลงนี้กันนะครับ
อันนี้ก็คือลักษณะ ข้าว ที่เราหว่านผิวบนไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ให้เขามาปั่นกบใช่ไหมครับว่าปั่นกบเสร็จปุ๊บ เราก็จะหว่าน น้ำตมข้างบนอีกทีโดยที่เราใช้ข้าวไม่แช่นะครับ เป็นข้าว ไม่แช่ข้าวดิบเรานี่แหละครับ เพราะว่าการที่เราหว่านข้าวดิบเนี่ย มันจะจมน้ำได้นานนะครับ นี่ครับข้าวมะลิดิบนะครับ ก็ อันนี้นาของคนอื่นนะครับ มาหว่านให้เขารับจ้างหว่านนะครับ ก็โอเละเทะไปหมด ก็รับจ้างหว่านด้วยนี่นะครับ หลังจากที่เราหว่านล่างไปแล้วปุ๊บเราก็มา ปั่นกบแล้วก็หว่านบนอีกทีหนึ่งนะครับข้าวมันก็จะ อยู่ผิวบนนะครับแต่จริงๆถ้าอย่างเงี้ย เราหว่านแล้วก็ปั่นกบทีเดียวก็ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำตมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นน้ำตมแบบเนี้ย หว่านผิวบนจะดีกว่าครับก็คือปั่นเสร็จเราก็หว่านทับบนอีกทีจะดีที่สุดนะครับแล้วน้ำเนี่ย มันสามารถเอาน้ำออกนะครับช้าเร็วไม่มีผลต่อเมล็ดข้าวนะครับถ้าหว่านแห้งนะครับก็จะทนกว่าการที่คุณหว่านงอกถ้าหว่านงอกในลักษณะตมแบบเนี้ย หรือว่าหว่านข้าวตาตุ่มนะครับงอกตาตุ่มถ้าคุณเอาน้ำออกช้ากว่า3 วันเนี่ยมันก็จะเน่าครับ ผมเลยแนะนำว่าให้คุณเอาข้าวแช่1 ชั่วโมงหรือว่าแช่หมาดๆหรือว่าเอาข้าวที่ไม่ต้องแช่เลยแต่ถ้าไม่แช่เลยตอนหว่านปั๊บเนี่ยมันจะลอยเนี่ยครับเนี่ย ข้าวไม่แช่เนี่ยตอนหว่านปั๊บเนี่ยมันจะลอย แต่อันนี้มันเป็นของเขานะครับมันไม่ได้ของผมนะครับผมแค่เป็นคนรับจ้างหว่านนะครับอันนี้ก็ทีมงานหว่านนะครับหว่านปั่นพร้อม ก็นี่ถ้าอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าแช่ข้าวหมาดๆนะครับแล้วก็มาหว่าน จะดีที่สุดนะครับ ก็แปลงหญ้าแปลงนาโคตรรกนะครับ นี่นะครับเราก็หว่านพรมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้ มันขึ้นนะครับหว่านครั้งแรกเราหว่านลงไปแล้วเราก็ปั่นกบมันอาจจะลึกทำให้ข้าวขึ้นไม่ดีหรือว่าไม่ขึ้น เราก็เลยจะหว่านข้างบนซ้ำอีกทีให้เขานะครับ ก็จะทำให้ได้ข้าวดีกว่าการที่คุณหว่านรอบเดียวแล้วจบ นะครับ นี่นะครับอย่างเงี้ยถ้าลอยๆอย่างนี้ก็ เสี่ยงนกกินเยอะนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราหว่านเขาเรียกหว่านซ้ำหน้าหรือว่าหว่านพรมหน้า กับการที่เราหว่านแล้วปั่นกบในทีเดียวเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้เรา ได้ไอ้ที่มันอยู่ตื้นมันก็จะงอกเลยนะครับไอ้ที่อยู่ลึกก็อาจจะเน่าแต่ก็พรมบนไปเพื่อช่วยลดปัญหาการไม่งอกนะครับ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรหรอกครับการทำข้าวปีก็ ง่ายๆสไตล์การทำแบบ ไม่ต้องปานีตอะไรอยู่แล้วนะครับก็คือ ถ้าเราไม่มีรถ ไถเดินตามในการชักล่องอะไรเนี่ยเราก็จะใช้การทำแบบนี้แหละครับก็คือหว่านข้าวลงไปนะครับแล้วเราก็ปั่นกบเสร็จเราก็เอาข้าวดิบๆเราเนี่ยมาพรมบนอีกทีหนึ่งก็แค่นี้แหละครับมันไม่มีอะไร มันไม่เหมือนการทำปั่นแบบฝุ่น กระหลบแบบนู้นนะครับถ้าฝุ่นกระหลบแบบนู้นก็จะดีกว่าการทำน้ำตมแบบนี้นะครับ ก็ตามธรรมชาตินะครับ เราทำตามธรรมชาติราคาข้าวอย่างนี้จะไปทำดีมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ ก็ มารับจ้างหว่านข้าวก็เอาโทรศัพท์มาทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็รับทำหมดแหละครับรับทั้งทำทั้งอะไรหมดแหละ นี่นะครับ อันนี้เขาฉีดยาไปหมดแล้วนะครับ ฉีดยาข้างคะนา อย่างถ้ามันเป็นเลนเป็นตมอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปฉีดยา ฆ่าหญ้านะครับ หรือว่ายาคุมเลนเนาะ ก็ปล่อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวฆ่าทีเดียว แต่ถ้าดินแห้งๆที่ปั่นฝุ่นขโมงแบบนู้นอ่ะเขา ไอ้ดินแบบนู้นอ่ะถ้าหญ้ามันปั่นไม่ขาดนะครับ เนี่ย หญ้าที่ปั่นไม่ขาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะลำบากในการฉีดยาฆ่าเก็บ เพราะว่าหญ้ามันแก่ แต่ก็ถ้ามันมีน้อยก็ไม่ต้องฉีด ถ้ามีเยอะก็รอฉีดทีเดียว เพราะว่ายังไงมันก็ต้องออกดอกแล้วก็แก่ตายก่อนข้าวมะลิอยู่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปหว่านให้เสร็จก่อนนะครับหว่านผิวบนให้เสร็จ